สวัสดีคนสวยคนหล่อคนน่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว skin collab จุนจิอิโต้ของชายหนุ่มสี่แยกนั่นเอง ปอยเก็บเกลือซื้อได้แค่ skin เดียวนะคะ อย่าว่ากันเลยเนอะส่วนโฮมิเอะก็เล่นไม่เป็น <laughs> แต่ก็ไม่มีอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็ปอยจะมาพร้อมกับเครื่องประดับนะ เครื่องประดับเนี่ยจะเป็นของไอ้ skin อีกแบบนึงของอีกเซตนึงเป็น skin อะไรน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยแหละ <laughs> ซื้ออ่าได้แค่ skin แล้วก็เครื่องประดับมานะเป็นคลิปที่ดองมานานมากแล้วทุกคนก็น่าจะรอกันมานานแล้วแหละ งั้นเราเข้าไปสู่ในตัวเกมกันเลยดีกว่าไปเลย เราก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยใน map หมู่บ้านริมทะเลไอ้อะฮะ มัน map ใหญ่กันบ้าเปล่าพี่จี <laughs> ส่วน skill หรือว่า perk ปอยเอาบนล่างนะฮะ ไม่มีสลับ skill ตอนแรกกะจะเอาไอ้ ไอ้นี้มาแหละ แต่มันบอกว่ามันสำหรับหมออุงช้างใช่ป่ะที่มันต้องใช้ skill ไล่ แต่แบบไอ้ที่มันต้องใช้จริงๆอะปิดหน้าต่าง เพราะว่าเซอร์ชอบเล่นตรงหน้าต่างเจออู้ฉางอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมกันว่าพี่ขาวอะตีช้า พี่ดำมาตีไว แต่มันเสี่ยงที่ว่าพี่ขาวเดินไวแต่ตีช้า พี่ดำอะเดินช้าแต่ตีเร็วอะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็กะจะเอานี้มาแหละ แต่พอดูแบบเซตก็เเดี๋ยวเอาปิดหน้าต่างมาดีกว่ามัน จะได้สมดุลเนาะ ส่วนเซอร์ก็ให้เขาเลิกของเลิกเซตอะไรไป งั้นเราก็เข้าไปในโต๊ะเกมกันเลย ไป กระจกก็แตกเป็นที่เรียบร้อยใน map หมู่บ้านริมทะเลสาบ งั้นก็ใครเกิดตรงไหนบ้างนะคะ <laughs> ใครเกิดตรงไหนบ้างนะฮะ แต่ว่าจำได้ว่าตรงกลางอ่ะมีคนหรือเปล่า เพราะว่าเวลาปอยเล่นเซอร์ใช่ไหมไอ้กลางเนี่ยมันจะมักจะมี hunter เดินมาหาแล้วประเด็นมันไม่มีวะซัน เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนั้นหูขึ้น หูขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ใครอ่ะ ใครวะ ใครอ่ะ อ๋อเก๋ เก๋เก๋ชาพามากลับบ้าน ป้ายสลับเป็นตัวพี่ดำนะฮะ เพราะว่าพี่ดำตีไวแต่เดินช้าไปนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ ผมเอากั้นหน้าต่างมานะ ไม่ต้องกลัวเรื่องที่จะแบบซีเรียสอะไรอย่างนี้ แบบซีเรียสรีอะไรอย่างนี้ แล้วก็บวกกับที่บนมันตีอ่ะมันไม่ได้ตีมันพังไม้ไว้อยู่ละ เออ เราก็ไล่ตามแบบไปที่เรียบร้อยนะฮะ จะบอกว่าอู้ฉางเป็นตัวละครที่ปอยมีไว้นะ แล้วปอยก็คลั่งรักมาก แต่ก็ ไม่ค่อยได้จับมาเล่น เอ่อ ข้อเสียคือปอยชอบที่มันตัวที่มันมี skill แบบล้มนะ ไม่ต้องทำอะไรมากอะไรเงี้ย ส่วนอู้ฉางอ่ะมันมันดีนะ ถ้าคนเล่นโหดอ่ะ แต่มันไม่เหมาะกับคนอย่างปอยแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอา Terror Shock ตรงนี้ดีกว่า ไหนไปไหนแล้วอะ โอ้โห ไปไวมากเซอร์สมัยนี้วิ่งไวกันเบอร์ ทำไมเธอวิ่งไวจังเลยอะเอาวับเอาวับตามเอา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  เคเราว้ามาแล้วเก๋ชบาดีเอาบิงยัดแม่งเลยติด เอ้า ไอ้ตรงจังหวะเนี้ยปอยบิง อ่า ปอยอะบิงได้ แต่ปอยกดตีไม่ติด ปอยอือโดนสักตั้ง โดนยัดไม้ไปเลยสิแต่เครื่องก็ช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคไปไปเก้าอี้ตายดีกว่า อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเพราะหูคลื่นอย่าบอกนะ สตีฟจ็อบไอชิบหายแม่งเอ้ย งั้นก็จับนั่งไปเลยเออไอเอออีตายโย หน้าแตกแน่หน้าแตกแน่เออพังขอบคุณที่ cancel animation ให้ มานี่เอาแผลก่อนเอาแผลก่อนอะไรเปิดล็อกได้เปิดล็อกไหนกระดิ่งติงแมวโดนสวย ไหนไหนเออเออโดนไอ้ตาตามือตาลายนะคะจะเป็นลม โอเคสตีฟจ็อบโอ้โหแกก็เกินแกก็เกินแกแกก็เกินไป แค่ฉันไม่หันหน้าไปทางไฟฉายแกมันก็รอดแล้วมานี่เออมันนั่งนิ่มมา เออพังพังไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ของพวกนี้ไม่ต้องเล่นอืมเออตีเก้าอี้สวยมากแม่ง <laughs> ฮิกบอกมาจัดจานมากตีโดนเก้าอี้เฉยงงเวอร์แทนที่จะไปโดนโจรโอ้ยน้อย แล้วใครจะมาช่วยนะ แค่นั้นแหละอายถามใครจะมาช่วยอ่ากีตับแมลงโอเค เพื่อนตูยังไม่มีอ่าอ่างั้นก็มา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  มอมเล่าก่อนอือสวยเก๋มานี่เออไม่โดน แต่ล่มพี่ยาวนะน้องมานี่เออสวย เก็บไว้ไรขนาดนั้นแหละแต่เครื่องปลาไปสองเครื่องแล้วไอ้ปลาไปสามเครื่องแล้วเพิ่งเก็บได้เครื่องเดียว น้อยมาก โอเคก็เอาไว้ท้ายเรือเหมือนเดิมนะเมื่อกี้เห็นกีตาแป๊บนึงเดี๋ยว ไปตรงนั้นปะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เห็นกีตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกินใจหน่อยเฮ้ยหรูกินใจเออ เออไปบอกให้นะเอาเขาเป่าร่มว่าวมา ไม่เคยปาร่มว่าวขนาดนี้มาก่อนเลยแบบว่าวแบบว่าวมหาศาลนะทุกคนเข้าใจว่า โอ้ยกีตายิ่งขี่มาแรงแล้วยิ่งไวอยู่เออเครื่องปั่นแค่ท้ายเรือว่ะ ตรงนี้ยังไม่มีใครปั่นเอาพังไม้พี่ก็พังนะ เอาตรงๆนะ เอาพังไม้ไว้มาทำอะไร อือสวยเทอร์ช็อคไปเลยสิแต่ก็เหลือแค่เครื่องเดียวไอ้ที่หมายแต่ตาเนี้ยทรงเสมอนะถ้าปอยเก็บได้ก็เสมออ่ะก็ก็ถือว่าโชคดีนะถ้าเก็บไป โอเคนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เออสวย คนที่จะมาช่วยก็น่าจะนายอีฟนะเพราะเขาปั่นอยู่ตรงหัวเรืออะไรนี่นั่นน่ะ นายอีฟมาแล้วนายอีฟมาละ หัวเขาโมยช่วยไม่ได้ที่รู้ก็คือประมาณนี้แหละ โอเค อย่าให้เลยเฟดมากอะแต่ไม่ได้เอาไหลไวมา เออเพื่อน เธอเธอ I don't dance ว่าเอาโห เอฟเฟกต์ไอเนี้ยมันโคตรอลังการจริงนะ อีมา ไปไปเดโก้เดโก้แต่ปอยมีเวอร์ชันใหม่มาให้นะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรนะรีวิว skin ใน ไอ ดี ตัวเอง ง้างตีแล้วก็ตีสวยจุดปอ ซ้ำบอจุดจริงด้วย เออไปต่อ ปอยอยากจะบอกว่าตอนเล่นอะ ปอยเสียเซอร์หาย สุดยอดไหมทุกคนเซอร์เซอร์หายจังหวะเนี้ยเซอร์หายแล้วปอยใจตกเลยว่า เอ๊ะเซอร์หายไปไหนวะ เนี่ยมันไม่เห็นรอยเท้าเลยว่ามันเก็บรอยเท้าเลยเก็บได้แนบเนียนมากไอ้เหี้ย ดู แล้วประเด็นปอยเป็นคนตาถ่วงไงทุกคนบางครั้งอะรอยเท้ามันอยู่ต่อหน้าปอยยังไม่เห็นเลยงงมาก โอ้ my god ตาถั่วแบบตาถั่วจริงจังอะทำไมปอยเป็นคนอย่างนี้แหละทุกคนไม่ต้องห่วงเวลาเล่น Hunter อะชอบตาถั่ว <laughs> ชอบแบบมองไม่เห็นรอยเท้าทุกคนนี่แหละความจริงของผม อ๋อมาแรงอีกก็ง้างตีไปเลยสิ ไม่ออกหรอนะอีฟไม่ออกกับเรื่องของแกนะเออสวย ไป นั่งเก้าอี้เนี่ยทรงเสมอนะก็ไอ้ปอยอ่ะเป็นอู้ฉางที่นานๆทีจะจับทีปอยเก็บได้แค่นี้ก็ถือว่า มั่นใจในตัวเองแล้วว่าเอออู้ฉางถือว่าโอเคอยู่ในการเล่นตัวละครนี้นะ อันนี้ก็ทุกคนก็อยู่ในแบบว่าช่วงของ แฮชแท็ก รีวิว skin ใน ไอ ดี ตัวเองทั้งหมด skin ที่แบบตัวยากๆอย่างเช่นป้าเสมียนอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเล่นให้แบบทุกคนได้ดูกันเกือบทุกตัวนะก็จะไปฝึกๆให้ทุกคนดูกัน งั้นก็รอดูแบบอ่าไอ้คำแบบเรื่องนี้แบบรีวิว skin ใน ไอ ดี ตัวเองทั้งหมดได้เลยนะคะงั้นก็ขอบคุณที่แบบติดตามรอคลิปนะคะก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะงั้นก็ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะงั้นปอยขอไปพักเสียงก่อนแล้วไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ งั้นตุยตุยจุ๊มมา
Spending all your money on me, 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 on me.